สวัสดีค่ะ พบกับบีมในช่องบีมสาวลัวะนะคะ วันนี้บีมก็จะพาทุกคนมาดูกระเป๋าแล้วก็ของที่คุณแม่บีมให้บีมในวันแต่งงานนะคะ ต้องเกริ่นไว้ก่อนว่าบีมเป็นสาวลัวะนะคะ สาวลัวะต้องออกเรือนค่ะ เวลาออกเรือนสิ่งที่จะได้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋า เครื่องประดับรวมทั้งเครื่องเงินนะคะ แล้วก็เงินติดตัวไปอีกเล็กน้อย เพื่อที่จะเอาไปตั้งตัวในอนาคตนะคะ แม่ๆ ทางบ้านแฟนไม่เคยเห็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าบ้านแฟนเป็นปกาเกอะญอนะคะ เขาก็เลยอยากจะมาดูนะคะ ยินดีมากเลยค่ะ บีมก็เลยเปิดให้ทุกคนดูไปพร้อมๆ กันนะคะ
အလဲတၢ်ตัวก็ได้ แต่ว่าก็เมื่อบักให้ทอด
เขาเอาไปปูโต๊ะก็ได้เนี่ย เอาไปเป็นผ้าห่มก็ได้ เอาไปเป็นผ้าปูเตียง